อะไรวะ
ซอมบี้ โอ้มันแบบแฉว่าซอมบี้แล้วหลังกู
แล้วโดนปะ โดนจับ
เหมือนไฟอาจจะมืดจุดไฟ
ไม่กูไม่มีไฟกูตดเป็นไฟ
ของมันเสียสีแล้ว
ใช่เพื่อนขนกูเสียสีกันอะ
เอ๊ะไปเนี่ย เขาถ่ายทีวี
เฮ้ยน็อตเห็น นั่นคอนเสิร์ตปะวะไม่ใช่นี่หว่า
ไหนอะออกว่ะ ไม่น่า
ชัวร์
อ่า
โซนนี้คือโซนเชือดอ่ะ
แล้วขายของ
ตึงดึง
ห่วย
ตึงดึง ตึงดึง โอ้ยเหี้ย
ถามทำเหี้ยเลย มันออกมาคำถามทำเหี้ย
กำลังเลียเลย
มาหา
เนี่ย ชั้นนี้โอ้กูว่าน่าจะได้ขึ้นไปอีกว่ะ โอ้ Dark Zone หาสัญญาณ GPS อยู่
มันไม่เกี่ยวกับสัญญาณ GPS เลย ประธานด้วยพี่ เกี่ยวกันแล้ว
หาสัญญาณครับ หาสัญญาณ
สัญญาณหายอ่ะ
เอพี
มืดเนี่ยมืดเนี่ย
ไทเทเนียม
ไอโฟนอะไรไทเทเนียม ปิดแล้ว ปิดละ ไอ้กดย้อยว่ะ
โกโจก็มาว่ะ
กดย้อย เต็มไปหมดเลย ถึงแล้ว โอ้ยว่าเออมึงอดตังค์เหรอเหี้ย
โกโจ ไอ้น็อต พวกคุณคิดว่าเขาจะคิดยังไงผมชูนิ้วแบบตามภาพนี้เลยอะชูนิ้วโป้งให้กับอาจารย์โกโจคนที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ แล้วคือคิดสภาพดิ คือกูชูนิ้วโป้งแล้วกูเหน็บเป็นร้อยไว้คือมันลอยได้ พี่ครับ พี่
โด ไปถึง คนแก่เนี่ย ก็เราเนี่ย
เขาไม่รู้กูเล่นมายากล
เฮียเรียบร้อยเลย เรื่องที่11
เขาไม่รู้ว่ากูเล่นมายากลเว้ย
เรื่อง11แล้วพาตัวมาเนี่ย
นอนถือกล้องหน่อยเว้ยถ่ายกู นี่นะครับผมจะเล่นมายากลให้ดู ไปเพื่อน
ไงเพื่อน
เอาใหม่ อ่ะไหนๆก็มีฉากว่างละ ไหนๆก็มีฉากว่างผมก็จะมาพูดเรื่อง ในเมื่อสักพักหนึ่งเราอาจจะไม่ได้กลับมาทำคลิปนี้แล้วก็ได้ ไอคลิปแบบนี้คือผมก็ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ขอบคุณ คนที่ช่วยถ่ายก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นน้อง อันนี้คืออัดสดๆเลย จะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นน้องที่คอยให้ความร่วมมือก็กูขอบคุณมากเลย แล้วก็คนที่ดูผมอยู่ตอนนี้ก็ขอบคุณมากก็เข้ามาดูบ้าง นี่มันเป็นคลิปที่เกี่ยวกับว่าผมอยากจะอัดเอาไว้เนื่องใน ผมคิดว่า สักวันหนึ่งผมอาจจะไม่ได้กลับมาเดินเล่นที่นี่แบบนี้หรือว่าลงคลิปแบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็อยากจะอัดเอาไว้เพื่อดูว่าตัวเอง เคย เละเทะงี่เง่าแค่ไหนนะ โอเค ก็มีแค่นี้แหละ อย่างที่พวกคุณเห็นตอนนี้คือ ผมได้เดินเตะๆมาเรื่อยๆ จนได้ไปเจอกับฆาตกรคนหนึ่งซึ่งกำลังจะฟัน หรือว่าคนในงานเป็นหมูหันแล้วตอนนี้
ฉึก
ก็ไม่รู้ว่าเขา <laughs> จะ acting สมจริงไปไหนนะ นั่นเขาเดินมาแล้ว และแล้วเพื่อนผม
มันก็ได้ใจกล้าขึ้นมาฮึดที่อยากจะไปถ่ายรูปกับฆาตกรเซลฟี่แบบใกล้ชิด แม้จะเข้าใกล้ก็ยังได้กลิ่นลมหายใจ แล้วผมก็ดันพลอยตามไปด้วย ก็เลยอยากจะถ่ายรูป Y2K กับฆาตกรตัวเป็นๆเลย แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแค่คนแสดงนะ ก็คนใส่ชุดนี่แหละ เออ ก็ Y2K ไป วัยรุ่นน่ะวัยรุ่น
ร้านยำอยู่ข้างหลังเราเองไอหมี ไอหมีชั่ว กูว่ากูใส่ดีกว่าไหมไอชุดเนี้ย ไอหมีคุงฝากถือหน่อยสิ ถ่ายไปเลยก็ได้ เพราะว่ากูถ่าย360ไปเลย กูว่ามันหมีชนิดหนึ่งนะ หมีชนิดที่ว่าขอน็อตกิน ตอบไม่พูด ตอบไม่ปาก ผมใช้ท่าทาง
จบปากค้างอยู่ปากค้าง
ไงวะ ไปช่วยเขาสิ ช่วยโรบินนี้ไว้ ช่วยโรบินนี้ไว้
พอมันจะทำมือให้ปาก
ช่วยโรบินนี้ไว้
ถือดาบผิดหน้าเนี่ย กลับด้านกลับด้านกลับด้าน ดาบมันถือกลับด้านนะ เฮ้ยเออมันทำอะไรเนี่ย
มึงเป็นใคร
เออ มาเข้าไหม
ไปต่อเว้ย
ด่าวะเนี่ย การพ้นทางนี่ดีมากเลยเพื่อน นี่รถหมูมา
อ่ะโอเคหนำใจละ ใกล้ถึงรถแล้ว เฮ้ย วัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่น ชักดาบมาแบบนี้หมายความว่าไง
แค้นเลยไม่ใช่หรอก
วัยรุ่น ทำอะไรรถกู
หยุดลูก
ขึ้นศาลนะ พกอาวุธฐานพกอาวุธ มึงนี่ไม่รู้ซะแล้วว่าจะได้ไปกินข้าวแดง
อร่อยดี
โอ้ รถไปเลย มึงโดนกูแน่
ไม่โดนเลย
มันเสร็จผมแน่ครับ มันเสร็จผมแน่
ครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขายพวกนี้สอง ถ้าสมมติไม่ใช้ไม่เสียเวลา เราจะแว้นรถกลับบ้าน
โอเคเพื่อน ใน โอ้
เหมือนเหี้ย
เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยว ขับห่างรถเลย เฮ้ย คุย ใจเย็นๆนะน้อง
ตับไอ้เหี้ยล่วง เสร็จเลย
จบเลย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่หมายถึงผมออกซอยแล้วยารถสวนมาตายไอ้เหี้ยตาย รถชน ไม่ได้ โอ้พ่อกดหยุดได้ไหมเนี่ย กดหยุดเลยมดแล้วค่อยถ่ายใหม่
กดหยุดเลยเนาะกดหยุดดีกว่า Bro.